โยเดวัสซาสวัสดีวัยรุ่นอเมริกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Call of Duty Warzone Mobile กันนะท่านผู้ชมนะ ก็ในโหมดใหม่นะครับ มีโหมดใหม่มานะเป็นโหมด Capture นะท่านผู้ชมนะ ยึดจุดนะ คนดูตึงๆ นี่เป็นไงล่ะ วันนี้พี่ก็จะมาเล่นเกมนี้กันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม Call of Duty Warzone Mobile นะ มีอัปเดตใหม่มานะครับ เป็นเวอร์ชันสองจุดเก้าจุดสอง นะท่านผู้ชมนะไอ้สองไม่ใช่ สองจุดเก้า สองจุดสี่จุดศูนย์ นะท่านผู้ชมนะไอ้สองจุดสี่จุดหนึ่ง โอ้โหแม่งพูดผิดพูดถูกไป นะท่านผู้ชมนะอ่าไปโหลดกันมาเล่นได้นะครับท่านผู้ชมนะสนุกนะครับเกมนี้นะครับเออกดเตริงวันนี้เราจะมาเล่นเกมนี้กันเด้อน้องๆหนูๆเด้อรักบักล่ะนี่แตกหนึ่งสวยครับพี่โอ้ย reload ศูนย์ก่อนเลยกระสุนมีอย่างน้อย ตัวผมโอ้อะโอ้โหแม่งเอ้ยเปลี่ยนเป็นมีดดีกว่าคนดูนะตอนในมันกระสุนมันน้อยจังวะกระสุนมันจำกัดมากเลยนะคนดูนะผมบอกให้อุ้ยอย่างนี้ต้องยิงแล้วแตกเฮ้ยโหไม่โดนได้ไงวะแตกแตกสวยโหยิงโดนขาก็ตายนะสไนอ่ะเพราะถ้าไม่มีเกาะก็ตายเหมือนกันนะครับแม่งมันใครมันยึดจุดแล้วมันอันนี้มันลวนเลยว่าคนดูแมปมันลวนเนี่ยใครมันวางสัญญาณต่อต้านยึดหน่อยเพื่อนเอาแต้มหน่อยเพื่อนมาและจ้ามีดเข้ามาและจ้าไปเลยดิเหลาไหมจะเหลาได้ไหมจะเหลาเลยไหมขึ้นไปดักด้านบนก่อนเลยนะคุณดูนะวางเคมอก่อนปุ๊บเอาแม่งยึดโซนใหม่อีกแล้วสวยนี่เป็นไงล่ะล่วงล่วงสวยเพื่อนเข้าเลยเขาได้เข้าเขาได้เข้าไม่เข้ากูเข้าเองก็ได้วะปิ้วเฮ้ยบูทครับ
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง แอดไลน์ at Richman Shop หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย Richman Shop ว้าว
ทีมทีมเป็นไงนะ <laughs> มีโคตรตรึงคนดูเอ้ยเอ้ยนี่ก่อนนี่ก่อนใช้ยาปั๊บแทงแทง <laughs> เอ็ม สี่ ทองกูโดนแทงอืมเดี๋ยวเปิด ยู เอ วี ก่อนนะคนดูแถวนี้ไม่ได้ละอันตรายอ้าวแทงแทงอีกรอบนึงอันนี้ผมเปิดมีดเป็นออโต้นะคนดูนะเวลาเราวิ่งเข้าไปใกล้ๆมันก็แทงได้เลยนะครับเงี้ยตึงจัดตึงจัดบูทก่อนเลยแทงสวยบูทอีกแทงสวยโอ้โหปาดคอตึงๆปาดคอรัวๆนัวๆเลยจ้ะ โอ้ยเจอไล่หลังว่ะ พอมันมานะคนดูนะ อาการตูปิ้งดรูยูเอ้ยโอ้ยจะวิ่งเข้าไปสวบซะหน่อย แหม มีตึงจัดเลยนะคนดูผมบอกก่อน เฮ้ย นี่เจอเจอคนซุ่มเจอคนซุ่มแล้วหนึ่งเจอคนซุ่มแล้วหนึ่งล่วง <laughs> วู้ ไปจ้าบูทเลยครับมาแล้ว เฮ้ยหืมหืม เอ้ามีคนอยู่ข้างๆ เกมเมื่อกี้นี่ลืมมอง เฮ้ยโหใครมันแบกอะไรวะ <laughs> แป๊บนึงวางเคมอก่อนฟ้าบตรงนี้น่าจะโดนอยู่ผมว่า โอ้ อะไรอ่ะ โอ้โหมีคนเล่นโดมีคนเล่นเครื่องบิน แม่งคอปเตอร์อยู่ด้านบนเลยห่าเอ้ยไปวิ่ง ปืนมาดักก่อน ปืนมาดักเลย วาง สวยคอปเตอร์ไปยังวะโอ้โหมีคนเล่นคอปเตอร์ป่ะ คนเล่นคอปเตอร์มีคนเล่นคอปเตอร์โอ้โหคอปเตอร์ยังอยู่ <laughs> ใครมาเล่นคอปเตอร์วะ ไม่มี bomb ไม่มีคนมี bomb สอยมันเลยได้ไงวะคนดู โอ้ยากอยู่อย่างงี้ ออกไปโดนยิงแตกนี่กูว่าแล้วกูว่าแล้ว <laughs> โอ้ย เหนื่อยอยู่ไม่มีคอปเตอร์ไม่มีปืนยิง bomb นี่ ว้า อะไรมาอุสไนโคบสไน scope อยู่ด้านบน มาเอามีดไปไล่ก่อนเลย มีคนอยู่ด้านบนดิเนี่ยนะโอ้โหเฮียเคโมใครวะ กูตายรัวๆเลยเนี่ยตอนนี้ ทำไมเนี่ยทำไม เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหจะตายจะตายโอ้ย จะตายกันง่ายโพด โอ้โห เฮ้ยกูเดินหน่อยได้ไหมนี่กูโอ้คนดูพี่ตายรัวๆเลยว่ะแม่งเอ้ยอะไรวะ งุนงิดละเด้องุนงิดขั้นสุด ปั๊บโดดลบโอ้ ขนาดโดดนะเนี่ยเฮีย ได้อันนี้มันอยากวัดคนดูเดี๋ยวผมจะส่งมันไปวัด แป๊บนึงเมื่อกี้นี่มึงหลอยลูกน้องกูใช่ไหม จัดให้ ตายยัง แม่มุมนี้มันดีนะมันเลยมามันมานั่นบ่อยๆคนดู วางเคมอไว้ก่อนเลยตรงนี้แหละมึง วอบ้าง ฮะ ไอ้เหี้ยนี่มึงบ้าไปแล้วหรือไงวะเอ้ยจิ๊กนี่มันโหดเกินไปแล้วนะคนดูผมว่าแปลกๆนะนี่ เอ้ย ไม่เจอโปรเปล่าวะ คนดู วางเคมอนะแต่นี้ เคไม่มีกูวางตรงนี้เลยแล้วกันชัวมาถึงเวลาที่เราจะเล่น Snipe Warrior ซุ่มบ้าง ไหนน้อง อืมเกือบขาแตก เอาว่ะ ไม่โผล่ว่ะพอผมอยู่แม่งไม่โผล่แป๊บนึงผมไป capture ก่อนมันต้องชนะนะเล่นพวกเนี้ยแทงแตกหนึ่ง บูท อันนี้ snipe อันนี้ snipe กะไปซุ่มกะไปซุ่มเป็นไงล่ะล่วง กะจะไปซุ่มดี ใช่ไหมล่ะ โหลดก่อนเลย ผมพยายามจะวิ่งหยุดหน่อยนะท่านผู้ชมนะ เฮ้ยเพื่อนเราแม่งโหดจัด ไปเหยียบหน่อยเพื่อนเอาแต้มไอ้บ้ามึงไม่เหยียบเอาแต้มเลยมึงเอามันอย่างเดียวเลยนี่ defending นี่เด้ โอ้ โอ้โหแม่งยิงโดนขาได้ทะลุได้ เฮ้ยพี่ไอ้บ้าโอ้ปืนมันรัวจัดเลยนะไอ้นี่ หนึ่งคนดูผมต้องหาจังหวะยิงดีๆก่อน โอ้มาสวยมีคนเก็บไปแล้ว ก็ได้อยู่ก็ทำดีอยู่ โอ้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  เปลี่ยนใช้ยาหน่อย จะตาย จากมุมไหนนี่เมื่อกี้นี่โดนจากมุมไหนเนี่ยผมยังหาตัวไม่เจอเลยตัวที่มันยิงตีนผมเนี่ย โอเค โอ้ยไอ้เหี้ยแฟต แฟตแฟตแฟตว้าโอ้โหดีนะชนะก่อน <laughs> เกือบไปนี้ เกือบไปนี้โอเค ได้อยู่ได้อยู่คนดู โอ้ยหมดเนี่ยสนุกคนดูหมดเนี่ยสนุกนะฮะ อืม slow motion เกินลูกพี่ final kill โอ้ทีมเรามีแต่ตึงๆโอ้โหฝั่งมันโอ้โหค่ายี่สิบเจ็ดแต่เจ็ดไอ้นี่เวอร์ เวอร์เกิน เกินไปแล้วหัวหน้าผมว่ามันไม่ใช่เด้อนี่อย่างนี้นะ เด้อ แม่งแปลกๆนะไอตัวเมื่อกี้ อากาศนอตริงตรูโอ้เปิดปืนใหม่ได้ เอาว่าเอาว่า เมื่อกี้นี้ผมเปิดปืนอะไรนะไปดูผมไปดู loadout ก่อน ปั๊บนี่ เชดมาแล้วว่า ปืนตึงลูกโม่ใส่ตรึงไม่ดึงได้ไง เอาดิ อันนี้เป็นของ Battle Royale นี่หว่าคนดู ใส่บูทสั้นได้ไหม ไม่ได้เนี่ย อันนี้มันล็อกนะครับคนดูนะ ถ้าเราย่อผมมีดมันล็อก เนี่ยล็อกหมดเลย เออแปลกกว่า Battle Royale แม่งทำไมมันล็อกวะ บางอันมันไม่ควรล็อกมันก็ล็อก เอ็ม สิบหก อะไรพวกเนี้ยนะ ล็อกเนี่ยเนี่ย ทำไมมันล็อกทำไมวะ หกสิบนัดนี่ เอาว่า Marksman โอ้ล็อกโคตรเยอะบอกเลยคนดู ไปเราไปลุย Battle Royale กันดีกว่าคนดู เฮ้ยไม่เอาหรอกไม่เล่น Battle Royale หรอกไปเล่นไอ้ปกติแบบเมื่อกี้ดีกว่า ตรึงตรึงดี อ่า Mosh Pit Mosh Pit Mosh Pit มันเล่นสนุกดีนะคนดูนะมันแบบ map มันจบไวมันวนมันก็ไวอยู่นะมันไวทั้งคู่แหละคนดูนะ เอาว่ะเอาว่ะ โคตรตรึงโคตรตรึง รอนะตอนนี้ ทัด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  I got no bring through you เอาไหนดีเฮ้ยเมื่อกี้นี่เราเออนี่นี่นี่เอาเอานี่ลงมาลองบ้างดีกว่าคนดูนะผมอยากได้ชุดเกราะชิวนี้ ไปยึดชิวชิว โอ้โอ้ใครยิงดัก โอ้ยโอ้โหโอ้โห <laughs> เจอกระโดดกบมาแม่งโดดยิงเลยไอ้ฮัลโหลมึงบ้าไปแล้ว ไอ้หนุ่ม มึงบ้าไปแล้วหรือไง โดดครับล็อกลบ จะก็ล็อกลบใครดู แทงสวย โคตรตึงยึดแบบตึงๆหมอบรอเลย อืมอืมอืม เอาดิ เอาดิ ก็มาดิ โอ้โหกระโดดยิงห่าเอ้ย <laughs> มันฉลาดมันฉลาดคนดู ได้ มึงสิงปืนไวใช่ไหม ไอ้น้อง อิงจะร้องนะจ๊ะ อีเนี่ยอีเนี่ยอีเนี่ยโดนปาดคอไปแล้วหนึ่ง โดนปาดคอไปอีกหนึ่ง ก็มาดิก็มาดิ โคตรบูทโคตรบูทบูทมานักรอมันเลยตรงนี้คนดูโอ้ย มึงเมื่อกี้นี่มันมีคนช่วยยิงมันเฉยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีคนโดดมีคนโดด มีคนโดดเจ๋งๆ มาดิมาดิ มีคนโดดเจ๋งๆนี่มึงเกือบไปแล้วนะ ปั๊บ มีเคมอแม่งวางเคมอด้านหน้าเลย กูจะไปโชว์เดะมึงยังไงล่ะ แทงเป็นไงล่ะเรียบร้อย <laughs> เฮ้ยเป็นหนึ่งคนดูผมโหลดก่อน
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง แอดไลน์ at Richman Shop หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย Richman Shop ว้าว
ครับ ลุย อ้าว อ้าว ล่วง เจอมีดกูล่วง เฮ้ย โอ้ยกำลังจะเปลี่ยนเป็นโล่เลยคนดู เอาว่ะเอาว่ะ ระเบิดไปก่อนไหมน้องน้องระเบิดไปก่อนไหมครับน้อง นี่ระเบิดแฟตไปเลย นำด้วยระเบิดไฟต่อ เอาดิก็มาดิ เฮ้ย เอาดิ ปั๊บ นี่เด็มีดเป็นไงนะ <laughs> ว้าวโคตรจุกโคตรจุก เราฆ่ามันมันไม่ได้แต้มหรอกนะคนดูนะ ไม่ค่อยได้แต้มอะไรเท่าไหร่หรอก เราต้องไปแบบยึดจุดอะไรพวกนี้ตามพวกมันนะครับ จะได้นะคนดู อ้าว แทงเด็เป็นไงล่ะล่วง เฮ้ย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  วางโล่ก่อนเลยคนดู ชัว โดนปราด โดนปราด เออ มันรู้ไหมนะว่าต้องไปยึดนะฝั่งเรานะ โอ้ย Objective complete เออโอเค เปลี่ยนมุมหน่อย มุมเมื่อกี้นี่ไม่ไม่ถนัดเลย อืม โอ้โห ใครมันยิงนักหนาวะคนดูไม่โคตรมั่วน่ะ ตอนเนี้ย ปาด วิ่งวนไปครับ อืม เกือบไปแล้วนะ ยึดหน่อยพี่ มันแต้มมันวิ่งนั่นน่ะ ฝั่งมันน่ะ โว้ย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  ทีมเราแม่งไม่วิ่งเลยว่ะ โอ้ย ซ้ายขวาหน้าหลังกูระเบื่อดิ วิ่งไปตรงไหนก็เจอแม่ง <laughs> เอ๊ะสไนอยู่ไหนวะ โยนไปดิ เปิดไฟหน่อย สวย บูท เอาไปยึดครับ แต้มต้องมา แต้มต้องมา เออ เออ วางโล่ก่อนเลยแป๊บนึง มาดิก็ยิงมาดิก็ยิงมาดิ เพื่อนเยอะทำไมเหรอ สวยเพื่อนโอ้ยเฮียระเบิดใครวะเฮียมันวางเคมอพลี ตรงไหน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 มันยึดกันอยู่ไหนฝั่งนู้นโอเคไปลุย เพื่อนเราอยู่นู่นนะฮะ กูยังระเบิดไฟไปก่อนเลย บูทเข้าไปเหยียบนะครับ โอ้ หยิบโล่ขึ้นไม่ทัน ทางตรงผมเสียเปรียบนะคนดูแล้วผมต้องเล่นแบบทางล็อกหลบหน่อยนี่นี่นี่นะเห็นนะ นี่เด็นี่เด็ โดดทำไมมึงโดดทำไมนี่ตายดิ ก็มาสเปกมาดูกันนะครับ รอเลยเด้มีด รอเหลารอเหลา เหลานี่เหลาละหนึ่งไงล่ะเอ้ยโยนแฟต ระเบิดฟันระเบิดไฟซะหน่อย โดดครับปั๊บ รอรอ มาแล้วหนึ่ง อะไรอะไร <laughs> เฮ้ยเฮ้ยมีคนตายตรงนี้ ไปดิ โอ้ยไม่น่าออกมาเลยคนดูน่าจะรอแบบรอสวบ เจอตรงนี้ครับ โอ้มันใส่กันนัวอยู่นี่เลย ปึ๊บเข้ามาแล้ว เข้าไปนัวแล้วเข้าไปโอ้ยกำลังจะแทงได้เลยนะคนดูนะถ้าผมแทงได้นี่จบเลยบอกเลยอันหนึ่งโยนระเบิดแฟตไปก่อน ระเบิดไฟตามไปต่อ ฟิว แทง ร่วงอืมระเบิดก็ระเบิดดิพร้อมกันนี่เอาดิ โอ้ยนี่มึงยอมเอาบอมมายิงกูเลยเหรอ โอ้ใจมันได้ว่ะคนดู ยึดครับเข้ามายึดแล้ว โอเค อะไรอะไร หนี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  อืมบูทมาอย่างไวแทงแทงเป็นไงล่ะเรียบร้อย โอ้ย โอ้ยโอ้โหยิงทะลุได้ไงวะ ปืนอะไรอ่ะ ไอ้บ้าซอส เฮ้ยมีใครเล่นฮออีกแล้วไอ้ซัด แม่งเหี้ยยิง โอ้โอ้ <laughs> มึงอยู่มุมห้องใช่ไหมไอ้สัตว์มึงอยู่นานๆนะกูบอกเลย โดนกูแน่ อยู่มุมห้องใช่ไหม อืม อยู่มุมห้องใช่ไหมกูเผาเลย <laughs> เจอไฟเผาไปดิ ไป เอาดิยิงเข้ามานี่เป็นไงล่ะยืนยืนตั้งโล่ยึดจุดชิวๆเลยดิ เอากูปั๊ม จุดต่อไปฮะสวย วิ่ง บูทไปอย่างเดียวครับคนดูตอนนี้ ปึ๊บ เอาชนะไว้ก่อนแหละตอนนี้บอกเลย อยู่มุมห้องไว้เลย กินเหยียบชิวๆก่อนเลยถึงร้อยห้าสิบก่อนคนนั้นชนะนะคนดูนะ ไม่รู้แล้วตอนนี้ผมยืนยืนนิ่งนะ เอาดีเอาดี ระเบิดมึงก็ทำอะไรกูไม่ได้หรอกโอ้ยเฮียกูล่วงโดนยิงได้ไงเนี่ยเอางง มาดิมาดิ มาดิ เอาดิโอ้ยโอ้ยเอาเอาปลาใส่ กำแพงทำไมอ่ะ อ๋อมันฮอเพื่อนเรานี่ว่าคนดูเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยชนะมาโอเคโกตรึงโอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของเจ้าตัวเกม Call of Duty Warzone Mobile นะไปโหลดกันมาเล่นได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะสำหรับใครที่อยากจะเล่นนะท่านผู้ชมนะเออ นี่เล่นทั้ง iOS แล้วก็ Android แล้วนะแต่ต้องย้ายไปในส่วนของ Store อ่าออสเตรเลียนะจ๊ะ ส่วนใครนะครับต้องการหาเว็บเติมเกมดีๆไม่ว่าจะเป็น อาร์ วี พี ยู บี จี Mobile Genshin Impact Free Fire Valorant Diablo Immortal Overwatch สอง Roblox ก็ไปเติมกันได้ที่เว็บ Richman Shop นะเติมถูกเติมดีเติมไวเติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีผู้ใช้งานออนไลน์ Official ถึง สามแสน คนโดยเฉพาะตัวเกม Valorant นะท่านผู้ชมนะเติมถูกกว่าปกติแน่นอน ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้ไปเติมกันได้ที่เว็บ Richman Shop นะจ๊ะสำหรับวันนี้พี่โคขอตัวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกับ Big Coke Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้าโคตรึงโคตรึง
ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์ถึง สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้ม ปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียง แอดไลน์ at richman shop หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท richman shop ดอท คอม เติมเร็วดังสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย Richman Shop ว้าว